ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะและการที่นายกรัฐมนตรีได้มีการประสานขอข้อมูลกับทางแพทย์ชนบทก็ทำให้มั่นใจนะคะว่ารัฐบาลจริงจังกับการเข้ามาดูแลโครงการนี้ค่ะ
ค่ะเขาก็ยังยืนยันนะคะว่าจะยังดำเนินการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ้าหากว่าพบเจอข้อมูลอะไรอีกนะคะก็จะมานำเสนอทุกๆเรื่องผ่านสื่อมวลชนต่อไปด้วย
ค่ะมาติดตามรายงานพิเศษต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะที่มีการนำเสนอเรื่องของโรคที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่ทำงานอยู่ในอาคารโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าอาคารนั้นไม่ได้มีการดูแลแวดล้อมเป็นอย่างดี
ค่ะ
พรมไม่ได้มีการดูดฝุ่นนะคะไม่ได้มีการเช็ดทำความสะอาดโต๊ะทำงานก็อาจจะทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ขึ้นมาได้นะคะโรคนี้ถ้าเกิดว่าสะสมทำงานต่อเนื่องในพื้นที่นั้นเป็นห้าปีสิบปีจะเกิดอะไรขึ้นกับคนทำงานรวมไปถึงจะมีวิธีการป้องกันแก้ไขอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณอาทิตยาจันทรงฤทธิ์ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีสถิติทางการแพทย์ยืนยันว่า Sick Building Syndrome หรือโรคจากการทำงานในตึกจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมากไปกว่าอาการที่คล้ายคนเป็นภูมิแพ้ที่เมื่อออกจากตึกอาการเหล่านั้นก็จะหายไป แต่สำหรับศาสตราจารย์อรุณชัยเสรี อดีตนายกสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย Sick Building Syndrome ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของอาจารย์ร้ายแรงที่คิด
บางทีออกจากบ้านเป็นเดินทางมาหาย เข้ามาที่ บริษัทเป็นอีกตอนเย็นหายอะไรอย่างเงี้ยทำนองทำนองเนี้ยนะ ผมว่าน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็ง เราไม่เราไม่กินบุหรี่ไม่สูบไม่ไม่เที่ยว ที่มันมีควันเยอะๆพวกอะไรผมมันขับอะไรไม่มีดูดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นใช่ไหมแต่ว่าเรามันก็เป็นขึ้นมา
หลังจากที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดในวัย หกสิบเก้า ปี ทำให้ศาสตราจารย์อรุณได้หันมาศึกษาเรื่อง Sick Building Syndrome อย่างจริงจัง ซึ่งก็ได้พบว่าการทำงานในอาคารสำนักงานที่ปิดทึบ ไม่มีระบบระบายอากาศที่ดี และไม่มีการทำความสะอาดที่เพียงพอมาตลอดหลายสิบปี เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคดังกล่าว ทำให้ในวันนี้นะคะอาจารย์ได้ลุกขึ้นมาปฏิวัติอาคารสำนักงานของตัวเองใหม่ทั้งหมด เพื่อกำจัดต้นตอที่ทำให้เกิดโรค
ตอนเช้าๆนี่ผมจะเปิดหน้าต่างนิดให้ลมมันเข้ามาเอานั่นออกไปแล้วก็เราปิดปิดแล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศแล้วนี่เปิดแอร์เนี่ยระบบปรับอากาศนี่วิธีการใช้ต้องใช้ให้ถูกต้องก่อนจะเข้ามาเนี่ยเราควรจะเปิดทิ้งเอาไว้หน่อยโดยเฉพาะในห้องประชุมที่มีมีพรมมีอะไรเนี่ยนะเปิดทิ้งไว้สักสิบห้านาทีไอ้ไอ้เชื้อราต่างๆที่มันพ่นออกมาเนี่ยมันระบายออกไปก่อนเอาพรมออกหมดเลยมันไม่มีโอกาสที่ไปทำความสะอาดมันเลยนอกจากดูดฝุ่นธรรมดาซึ่งดูดฝุ่นธรรมดาข้างใต้เนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาแล้วเชื้อราจะเต็มเลยนะ
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากระบบระบายอากาศก็ต้องดูหมั่นทำความสะอาดตามกองเอกสารเนี่ยเราอาจจะต้องหมั่นทำความสะอาดหรืออาจจะแยกเก็บเอกสารไว้ตั้งแต่เอกสารควรวางตรงไหนโต๊ะทำงานควรจะวางตรงไหนนะคะจัดพื้นที่การทำงานให้มันสะอาดขึ้นนะคะในส่วนที่เราอยู่
แม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีการยืนยันว่าการทำงานในอาคารสำนักงานที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำพื้นปูพรมรายล้อมด้วยอุปกรณ์สำนักงานครบครันจะเป็นบ่อเกิดของโรคแต่ถึงวันนี้หนุ่มสาวออฟฟิศก็ควรจะหันมาสำรวจตัวเองได้แล้วเพราะแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะเพียงแค่มีอาการคล้ายเป็นภูมิแพ้แต่อีกสิบปีข้างหน้าไม่มีใครการันตีได้นะคะว่าอาการจะลุกลามรุนแรงแค่ไหน แต่ก็คงไม่ต้องรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะเพียงแค่วันนี้เราหันมาใส่ใจกับเรื่องระบบระบายอากาศภายในตัวอาคารใส่ใจเรื่องของการทำความสะอาดให้มากยิ่งขึ้นเพียงแค่นี้ก็เป็นการนำพาตัวเองออกจากการเป็น Sick Building Syndrome และยังเป็นการนำพาตัวเองให้ห่างไกลจากบ่อเกิดของโรคร้ายแรงอื่นๆแล้วล่ะค่ะ อาทิตยาจันทรงฤทธิ์รายงาน
เป็นอีกหนึ่งความรู้นะที่เราจะต้องจำกันเอาไว้แล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโรคที่ใกล้ตัวเราเองแล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ป้องกันตัวเองก็จะจริงๆจะไปหวังพึ่งให้บรรดาตึกต่างๆเขาจะมาดูแลเราเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองเมื่อวานนี้จำได้มี
ค่ะ
sbs คุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าเป็นโรคนี้เหมือนกันแล้วก็ต้องไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในแอร์ได้เนี่ยเป็นเวลานานพอสมควรนะคะกว่าจะแข็งแรงเป็นปกติ
ค่ะ ก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการภูมิแพ้แล้วก็เป็นแล้วไม่หายเนี่ยอาจจะมาจากสถานที่สภาพแวดล้อมในที่ทำงานค่ะเราพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
sbs Beyond Platinum ใช้จ่ายทุก หนึ่งพัน บาทลุ้นรางวัลห้องโดยสารส่วนตัว suite class บนเครื่องสิงคโปร์แอร์ไลน์ เจ สามแปดศูนย์ กรุงเทพโตเกียว ห้า ที่นั่ง และอีก ห้า ที่นั่งสำหรับผู้มียอดใช้จ่ายสูงสุด วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม sbs Beyond Platinum